ตรวจหวยทุกวันตรวจหวยทุกสำนัก แนวทางหวยฮานอยงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2563 ก่อนอื่นผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและจะไม่พลาดผลหวยก่อนใครนะครับ แนวทางหวยฮานอยงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 91 95 98 691 695 ฟังอีกครั้งนะครับพี่น้องครับ 91 95 98 691 695 มาตามต่อด้วยอีกหนึ่งฮานอยท่านอาจารย์ดังทางภาคเหนือกันครับพี่น้องครับ เลขเด่น 3 8 5 3 8 8 5 5 3 3 3 8 8 7 2 ฟังอีกครั้งนะครับพี่น้องครับ 3 8 8 5 5 3 3 3 8 8 7 2 ขอให้ทุกท่านโชคดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ